ครับสวัสดีครับมีใช่ไหมครับในสถานเปิดชิงซ่อมตู้เย็นเล็กเนี่ยแช่นมร้านกาแฟนะครับ มีปัญหาไม่เย็นนะครับ เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แกะมาแล้วนะครับ หน้าตาประมาณนี้ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยพัดลม เดี๋ยวรุนอยู่ด้านในมั้ง อ๋อมีไดแกรมให้นะครับ รุ่นนี้บอกกระแสนะ 0.5 แอมป์นะครับ โอเค เดี๋ยวช่างมันจะจับกระแสนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวให้เสียบปลั๊กนะครับ นะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กตรงนี้เอานะฮะ เดี๋ยวมันไม่ทัน เสียบปลั๊กกันนะครับ อ๋อปลั๊กนี้ยังไม่เสียบ โอเค เสียบตรงนี้ใหม่ ไม่ทันเมื่อกี้1.78 นะครับ 1.77 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัดไปนะครับ โอเคคอมเพรสเซอร์ไม่ตัดนะ พัดลมหมุนนะครับ หน้าจอก็น่าจะติดนะ โอเคหน้าจอขึ้นนะ40 องศานะครับ พัดลมด้านใน พัดลมด้านในหมุนนะครับ หลังก็หมุน คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ทำแล้วตัดนะครับคอมเพรสเซอร์ สตาร์ทไม่ออก นี่นะครับ ตัวนี้ฝาครอบคอมอยู่ด้านในเลยนะครับปัญหา มันต้องถอดคอมแล้วเลื่อนออกมานะถึงจะได้ ฝาครอบอยู่ด้านในนะครับปัญหา แกะดูวัดโอห์มดูอีกทีอันนี้ตั้งมัลติมิเตอร์คูณ1นะครับ R คูณ1คูณ1วัดตรงปลั๊กดูนะมีโอห์มเท่าไหร่ โอห์มไม่ขึ้นอยู่นะตอนนี้ หรือว่าโอโลมันตัดไปแล้วนะครับ ไม่ขึ้นนะ คอมก็ไม่ร้อนนะตอนนี้ก็มีคราบอยู่ เอาลือก่อนนะครับ อ๋อรุ่นนี้แพงอยู่นี่นะ กล่อง control อยู่นี่นะครับ supply อยู่นี่ ดูด้านมันจะมีน็อตด้านล่างนะครับไว้ขันออก อยู่ด้านใต้นะ4ตัวนะครับ ขันเพื่อเลื่อนคอมเพรสเซอร์ออกมาได้ไหม ดูนะ น่าจะ ข้างล่างมีฐานน้ำด้วย ปัญหารุ่นนี้ครับ ติดท่อไฮนะครับ ต้องถอดท่อนะ ยังไม่ออกเลย ติดท่อ อันนี้ก็เชื่อม จริงๆต้องเอาน่าจะเอาไอ้ชุดไอ้ฝาครอบออกมาด้านนอกนะครับเพราะว่ามันจะได้เช็คซ่อมได้ง่ายนะครับ ข้อเสียนะครับเนี่ย ติดท่อนี้ ติดท่อไฮ ท่อโลอยู่นี่อยู่ ก็มีปัญหาแต่ข้อดีเวลานี่มันท่อจะไม่งัดมาก แต่ปัญหาคือเวลาจะซ่อม วัดโอห์มคอมยาก เอาฐานน้ำทิ้งออกนะครับ มีทางเดียวนั้นนอนท่านี้นะครับ ง้างฝาออกท่าน ดูเบอร์คอมเพรสเซอร์ก่อน คอมเพรสเซอร์เบอร์นี้นะ L30CL เนี่ย ต้องงัดฝานี่ออก ฝาครอบหัวละคอมอยู่เนี่ย เช็คตัว overload relay เนี่ย โอ้มีเสียนะครับ น่าจะไปแล้วนะครับ overload น่าจะเสีย PTC นะ PTC น่าจะมีปัญหา วัด PTC ดูนะตอนนี้ วัดยากหน่อย นี่ตัวที่เสียไม่ขึ้นนะครับ ตัวใหม่ แต่จะเปลี่ยนยากนะรุ่นนี้จะเปลี่ยนยากหน่อย ต้องนอนอย่างนี้นะครับไม่มีวิธีอื่น ไม่งั้นต้องถอดท่อน้ำยา 14 15 โอห์มนะครับ เช็คคอมเพรสเซอร์ run start นะครับ วัด run กับสตาร์ท วัดโอห์มขึ้น อยู่ที่50 60 70โอห์มเยอะจัง70 โอห์มนะครับ run กับ start run กับ common run กับ common 50 โอห์ม ดูขาก่อนตรงกัน โอเคเสียไป ตัวนี้ต้องครอบไปเลยนะครับ แล้วค่อย test นะครับต้องตั้งน้ำยาให้ย้อนกลับสักพักนะ โอเคครับกดขาล็อกเข้าไปนะแล้วก็ประกอบเลยนะครับ โอเคนี่ก็ล้างถาดน้ำนะจะมีรุ่นนี้จะมีแหวนด้วยนะแหวนตรงนี้ แหวนรองใต้ถาดด้วย ต้องล้างก่อนประกอบ โอเคนี่ประกอบไปนะครับอันนี้ก็เหลือเป่าฝุ่นนะเดี๋ยวให้เป่า เทสทีกัน จับกระแสเสียบปลั๊กนะครับ โอเคสตาร์ทออกแล้วนะครับ 0.46 นะครับ กระแส มันจะรอดอยู่นะ ต้องดูก่อนว่าเย็นหรือเปล่า ดูว่า strainer dryer ร้อนไหมนะ ตรงนี้เขามีพันไอ้ตรงนี้ พัน cap tube รอบ strainer dryer ด้วยนะ ให้คลายความเย็นนะ แผงเริ่มมันอุ่น น่าจะประมาณนี้ 0.45 เนี่ย รอดูแป๊บนึงฮะเย็นไม่เย็น ความเย็นด้านหน้า ดูไอเย็นนะครับ ตัวนี้นี่มีปัญหาเย็นช้าน่าจะเกี่ยวกับขอบยางมันนี่ เหล็กนะครับ น่าจะความเย็นหาย อ๋อไม่ได้ปิดรูตรงนี้ด้วย ขอบยางด้านล่างเนี่ย ตัวนี้ต้องเคาะแต่งหน่อยนะ ครับจากการ test นะครับ ตัวนี้ลง17นะครับแต่ว่าอุณหภูมิลง 1.1 คือ0 องศาลงนะครับคอมตัดแต่ว่า display ไม่ตรงนะครับตัวนี้ แต่อุณหภูมิตัดปกตินะครับ พัดลมตัวด้านหลังเนี่ยจะ หยุดทำงานอยู่ตอนนี้ทำงานอยู่ ประมาณ0 องศาก็จะตัด อยู่ แต่ว่าหน้า display ไม่ตรงนะครับแต่ว่าอุณหภูมิลง ข้างในเย็นเจี๊ยบนะครับแต่ข้างล่างก็จะมีผุหน่อยนึง 7ตัวนี้วัดตรงนี้นะฮะตรงมุม ตรงไอ้ที่ใส่นม สายใส่นมนะครับ1 องศา ความเย็นผ่านนะครับ แต่ว่า display ไม่ผ่าน display ไม่ตรง น่าจะ thermistor มีปัญหาเพี้ยนครับ โอเคใช้ได้นะแต่ display ไม่ผ่านแค่นั้นเอง 0.9 แล้วลงเรื่อยๆนะครับ แช่นมก็ ประมาณ5 องศาครับส่วนมาก5 หรือ 2 องศา ไอ้0องศา5 องศา 1.9 แล้วนะครับถือว่าเย็นมากแล้วนะ ลง16แล้ว แต่อุณหภูมิจริงมัน 0.9 นะ เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยน thermistor ป่ะแต่ว่า thermo ตัดนะลองแล้ว ตัดอุณหภูมิไอ้ด้านหลังตัดอยู่ โอเคครับก็ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ อาการก็ต้องไล่ๆดูนิดนึงนะครับ มีหลายๆอาการ